เอาตามตรงคือช่วงนี้ ผมค่อนข้างหมดไฟกับการทำคลิป IS5 พอสมควร คือไม่ใช่ว่า IS5 มันไม่สนุกนะ มันก็ยังเป็นโหมด gameplay roguelite ที่ผมชอบใน Arknights อยู่เหมือนเดิม และผมก็เล่นจนเก็บเหรียญแดงครบทุก squad ทุก ending ที่มีณตอนนี้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม พอผมจะกลับไปเล่น IS5 แล้ว ผมกลับรู้สึกไม่อยากเล่นมันซะงั้นว่ะ แต่พอกลับไปเล่น IS4 แล้วผมกลับรู้สึก
取るに足らん処刑だ。
happy อย่างมากเฉยเลย
立ち会う価値もない。
ลุยกูน่าจะวาง EW ไปซะ มันจะได้ตายไปเลย กูต้องไปเสียเวลาวนอีกเครื่องอีกรอบเนี่ย โอ้ยหา คือผมอาจจะมีความอคติส่วนตัวกับ IS5 ไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ คือเล่น IS5 แต่ละทีผมรู้สึกเหนื่อยมาก อาจจะเป็นเพราะรูปแบบการเดิน Node ที่ผมเล่นเป็นประจำก็อาจจะเกี่ยวข้อง และก็จะเป็น topic หลักของเราในคลิปนี้ด้วย แต่ถึงผมจะมีความรู้สึกไม่ชอบใน IS5 ยังไง ผมก็ไม่ปฏิเสธและต้องยอมรับนะครับว่า IS5 เป็นโหมดเกมที่ดีมากจริงๆ ใครที่เล่น Arknights มาสักพักและยังไม่เคยลอง ผมแนะนำอย่างมากครับ แน่นอนนะครับว่ารวมถึง IS อื่นๆทั้งหมดด้วย แต่ถ้าคุณไม่ชอบจริงๆ ผมก็ไม่ว่ากันครับ ความชอบของแต่ละบุคคลนั้นแตกต่างกันอยู่แล้ว คือคนที่ไม่ชอบ IS จริงๆ แต่ชอบ RA มากๆ ก็อาจจะมีอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ ถึงผมจะเริ่มไม่ค่อยชอบ RA แล้วก็เถอะนะ และก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ผมบ่นแบบหอมปากหอมคอมาพอสมควรแล้ว ก็ตามที่ผมบ่นไว้ครับคือ ผมหมดไฟกับมันมาก เพราะเล่นแล้วผมเหนื่อย ทั้งทางที่ผมมีคลิปที่อยากจะทำพอสมควรเลยนะครับสำหรับ IS5 แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะดันไม่ค่อยอยากเล่นมันซะอย่างนั้นแหละ ก็สำหรับ topic หลักของคลิปนี้ครับ คือการเดิน Node ให้มีประสิทธิภาพตามสไตล์ BestDaughter ที่เป็นช่อง Arknights IS อันดับหนึ่งในไทย ผมไม่รับอยู่คนเดียว <laughs> แต่กี้ผมแค่เล่นมุกเฉยๆนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึก trigger กับมุกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คุณก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าทำไมคุณถึง trigger กับมุกของช่องที่เล่นแต่ IS และเอาจริงๆนะ คนที่เล่นเก่งกว่าผมในประเทศไทยมีตั้งมากมายนะคุณ เรามาถามกันก่อนนะครับว่า อะไรคือการเดิน Node อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องวัดจากอะไร การเดิน Node โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด และสามารถผ่านบอสได้หรือเปล่า หรือการเดิน Node ให้มากที่สุด เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรให้มากที่สุดงั้นเหรอ ก็แล้วแต่จะมองกันครับ เพราะมันไม่มีวิธีเดิน Node ที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้ว และก็อย่างที่บอกครับว่า คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีเดิน Node ของผมเท่านั้น สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเดิน Node มาดีแล้วหรือยัง หรืออยากลองศึกษาวิธีเดิน Node เพิ่มเติม ก็ลองดูคลิปนี้แล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับวิธีการเดิน Node ของตัวเองได้ครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่ 1 ด้วย footage นี้เลย และก็อาจจะมี footage อื่นเล็กน้อย ถ้าผมจะอธิบายบางอย่างเพิ่มเติม ส่วนชั้นที่ 6 มันไม่ได้มี Node ให้เดินเยอะครับ เพราะฉะนั้นจะขอข้ามชั้นที่ 6 นะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงการเดิน Node ของผมกัน ผมขอบอกบางอย่างไว้ก่อนครับ คือ 1. ผมจะพูดแค่การเดิน Node ซะส่วนใหญ่ครับ อาจจะมีสอดแทรก trick หรือด่านบางด่านบ้าง แต่ผมจะไม่พูดขนาดที่ว่า ด่านนี้ต้องผ่านยังไง หรือแนะนำให้หยิบโอเปอเรเตอร์คนไหนครับ ผมอยากให้เรียนรู้และตัดสินใจด้วยตัวเองมากกว่า 2. ผมจะตีความไว้ก่อนเลยว่า พวกคุณปลดล็อก skill tree ครบหมดแล้ว เพราะการปลด skill tree ครบกับไม่ครบจะต่างกันระดับหนึ่ง อาจทำให้การอธิบายบางจุดขัดกันได้ครับ 3. ยังไงซะ IS ก็เป็นเกมโหมด roguelite ที่ดวงเป็นสิ่งสำคัญครับ การเดิน Node ของผมในคลิปนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางก็พอครับ อันนี้สำคัญนะ คือผมบอกเสมอครับว่า ผมอยากให้คนที่มาดูคลิปผมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหน ก็ให้ดูเป็นแนวทาง และนำไปประยุกต์ใช้กับการเล่นของตัวเองจะดีที่สุดครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยในตัวอย่างผมจะเล่นระดับ 12 ครับ เพราะมันกำลังดี ไม่ยากหรือง่ายจนเกินไป แน่นอนครับว่าผมจะไม่หยิบ Blueprint Squad แน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าถ้าหยิบ Blueprint Squad ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็สามารถดูคลิปที่ผมเคยลงไว้ที่เล่นระดับ 15 ได้เลย คือตอนเล่น Squad นี้ผมแทบจะเหนื่อยตาเลยอะ <laughs> ตรงปะและผมขอบอกรูปแบบการเดิน Node ของผม ก่อนที่เราจะมาเดินด้วยกันก่อนนะครับ รูปแบบการเดิน Node ของผมจะเน้นเก็บทรัพยากรจาก Node Emergency ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เพราะผมต้องการความชัวร์ว่าช่วงหลังๆ ผมเจอด่านอะไรก็จะไม่แพ้แน่นอน ด้วยจำนวนโอเปอเรเตอร์และ relic ครับ โดย squad หรือโอเปอเรเตอร์ที่จะเลือกก็ตามสบายครับ โดยใน footage นี้ผมจะเล่น First Class Squad ที่หาก recruit Operator 5 ดาวมา จะโปรโมทให้ทันทีสำหรับชั้นที่ 1 ผมจะเดินในลักษณะนี้ครับ จะได้ชนกับ Emergency อย่างน้อย1 Node เพื่อเอา relic และได้เดินผ่าน Encounter อย่างต่ำ2 Node ด้วย ซึ่ง Encounter ในช่วงชั้นที่ 1-3 จะมีโอกาสเจอกับ Encounter Event หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับ และเราควรหามันให้เจอ อาจจะมีคนสงสัยครับว่า ถ้าอยากได้ผลลัพธ์อย่างน้อย 1 Emergency และ 2 Encounter ทำไมถึงไม่เดินแบบนี้ล่ะ ผลลัพธ์มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ แน่นอนครับว่าผลลัพธ์มันไม่เท่ากันครับ เพราะด่าน Hasty Escape ไม่มี Spine of Apex ให้ตีครับ ถ้ายังจำกันได้ Spine of Apex หรือผมจะเรียกว่าเสาก็พอนะครับ ต่อจากนี้ จะเป็นเสาที่ปล่อยออร่า damage ธาตุซึ่งหากเราทำลายมันได้ จะได้รับจิ๊กซอว์ plan 1อัน โดย plan ก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ไว้ใช้ refresh node กับเดินข้าม node คนละแถวครับ โดยการ refresh ต้องจ่าย1 plan และเดินข้าม node คนละแถวต้องจ่าย2 plan ครับ ซึ่งถ้าผมเดินเส้นทางด้านบน และด่าน Emergency นี้เป็นด่านที่ไม่มีเสาให้เราตีแล้วก็ แปลว่า node ที่ผมจะได้เดินจะเป็น1 Combat 1 Emergency และ1 Encounter แบบแน่นอน เพราะผมมี plan เหลือแค่1ผมเดินลงไปข้างล่างไม่ได้ เพราะต้องใช้2 plan ต่อให้เดินไปข้างบนต่อ ผมก็เดินลงไปข้างล่างตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีเหมือนกันครับ ในขณะที่ทางด้านล่าง ที่เป็นด่าน Safety Inspection จะมีเสาอยู่อย่างต่ำ1เสาแน่นอน แปลว่าผมสามารถเดินตามแผนที่ผมต้องการตอนแรกได้ครับ และถ้า Encounter นี้เป็น Event Fated Encounter และด่าน Emergency นี้เป็นด่านที่มีเสาอีก ผมก็จะได้ plan มาเพิ่ม และมีสิทธิ์ที่จะ refresh 1ใน2 node นี้ได้อีกด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดไว้เล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเน้นเดิน node หรือ refresh node ให้ได้มากที่สุด คือพวกคุณต้องจำได้นะครับว่า map ไหนมีเสาให้ตี และมีเสากี่ต้น เพื่อที่จะได้ plan มาให้เราสามารถเดิน node ได้เยอะขึ้น ก็ค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้ไปครับสำหรับส่วนนี้สำหรับคนที่เล่น IS5 มาระดับหนึ่งจะพอรู้แล้วครับว่าทำไมผมถึงพยายามหา Encounter ประมาณหนึ่ง เพราะใน IS5 นี้เรามีสิทธิ์เจอกับ Encounter Event Fated Encounter อย่างมาก และ Event นี้สำคัญมากต่อแผนการเดินในอนาคตครับ ซึ่งน่าเสียดายครับ ที่ Encounter แรกไม่ใช่ Event ที่กล่าวไปก่อนหน้า แต่อย่างน้อยด่าน Emergency ที่ผมจะเดินขึ้นไปนั้น มีเสาให้ตีอยู่หนึ่งต้นแน่นอน ซึ่งก็ดูกันอีกทีนะครับว่าจะเก็บไว้หรือจะใช้มันเพื่อ refresh แต่ถ้าเป็นหน้าตอนนี้คือผมเก็บไว้แน่นอนนะ เพราะผมยังไม่เจอกับอีเวนต์ Fated Encounter เลย และในที่สุดผมก็เจออีเวนต์นี้แล้วครับ โดยอีเวนต์นี้จะมีตัวเลือกอยู่ 3 ตัว ซึ่งในอนาคตจะมีตัวเลือกเพิ่มด้วย แต่ตอนนี้เราเอาแค่ณปัจจุบันก่อนนะครับ คือตัวเลือกที่ 1 รับ Relic Doodle of Hope หากรับมาแล้วจะได้รับ3 Hope และหาก refresh node อะไรก็ตาม node นั้นจะไม่มีทางกลายเป็น Emergency Operation แน่นอน และจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับ Encounter Node บาง node ที่เข้าไปครับ ถ้าเล่นแบบปกติเนี่ย ผมจะไม่เลือก Relic ชิ้นนี้ครับ แต่เรามาพูดถึงกันสักหน่อยละกัน ถ้าเราเลือก Relic Doodle of Hope มา การเดิน Node จะกลายเป็น Refresh Node ให้เจอกับ Combat น้อยที่สุด และหยิบแต่ Operator ที่จำเป็นไปเท่านั้น และเพื่อความชัวร์ก็จะพยายามหา Encounter Event Lost Treasure เพื่อหา Relic King Set จากการเล่นด้วยวิธีนี้ครับ แน่นอนนะครับว่าหากอยากเล่นให้เร็วที่สุดก็ต้องเล่นกับ Blueprint Squad แต่วิธีการเล่นแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ หากเล่นในระดับที่สูงมาก ประมาณระดับ 13 บวกขึ้นไป เพราะเราจะมี Operator และ Relic โดยรวมค่อนข้างน้อยครับ คือคุณข้ามแทบจะทุกอย่างเพื่อที่จะหา Event Lost Treasure และถ้าคุณหามันไม่เจอล่ะ คุณคิดว่าคุณจะผ่านบอสชั้น 5 ชั้น 6 ได้จริงดิ นี่มาระดับ 13 บวกเลยนะเว้ย แต่นี่ก็เป็นวิธีspeedrun ที่ดีที่สุดณปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์ global ครับ ก่อนที่ตะเกียงวิเศษจะเข้า ซึ่งเดี๋ยวเราตะเกียงมันเข้า global ก่อน เราค่อยว่ากันอีกที คือจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นกับ Blueprint ก็ได้ครับ ถ้าคุณคิดซะว่าเอามาเพื่อหา Encounter บางจังหวะ ไม่ก็เอามา Refresh Node Combat ที่ไม่พร้อมสู้ก็ได้ คือมันหยิบมามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องรีบเล่นรีบหา King Set หรอก แต่ผมไม่ชอบ relic ชิ้นนี้จริงๆ ผมขอกราบอภัยคนที่ชอบชิ้นนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีคนสนใจวิธีเล่น Noodle of Hope ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่ผมไม่รับปากว่าจะทำนะ ต่อมาตัวเลือกที่ 2 รับ relic Talons of Hatred ทำให้ unit ของเราและศัตรูทั้งหมด พลังโจมตีบวก 20%จะมีโอกาสเจอกับ Emergency Operation มากขึ้น หากทำการ Refresh Node และจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับ Encounter Node บาง node ที่เข้าไปครับ ถ้าผมอยากเก็บทรัพยากรให้ได้มากที่สุด ผมก็ต้องเลือก relic ชิ้นนี้แน่นอน เพราะหากผ่าน Emergency Operation ได้ จะได้รับ relic 1ชิ้นแน่นอน และหากมี plan ให้ refresh ตลอด และเราผ่านได้ทุกด่าน ก็จะได้ relic จำนวนมากครับ แน่นอนว่าการเล่นแบบนี้มีความเสี่ยงสูง เพราะเราต้องเจอกับ Emergency แทบจะตลอดเวลา โดยเฉพาะถ้าเราห้าวจัด ก็แทบจะ refresh ทุก node เท่าที่เป็นไปได้ เพื่อสู้กับด่าน Emer เพื่อหาทรัพยากรอย่าง relic EXP และ Operator และการเล่นแบบนี้จะใช้ plan จำนวนมาก ซึ่งก็จะกลับไปอย่างที่ผมเคยพูดครับว่า หากอยากเดิน node จำนวนมากพร้อมกับการ refresh node ให้เป็น Emergency เพื่อหา relic ให้ได้มากที่สุด คุณก็ต้องจำให้ดีครับว่า ด่านไหนมีเสาไหม หรือมีเสาให้ตีกี่ต้นเพื่อหา plan ครับ เพราะฉะนั้นการเดิน node แบบที่ผมชอบเดิน หัวใจสำคัญคือการบริหารแผนครับ ว่าควร refresh ไหม ควรเดินข้ามเส้นทางตรงนี้ดีไหม ผมยังไม่ได้พูดถึง relic ที่มีส่วนช่วยในการได้ plan เพิ่มเติมด้วยนะครับ หากได้มาก็จะทำให้การเดิน Node นั้นเดินได้มากขึ้นไปอีก แต่อย่างไรก็ดีครับ มันก็เป็นแค่โอกาสอย่างมากเท่านั้น มันก็มีโอกาส refresh แล้วไม่กลายเป็น Emergency ครับ หาก refresh แล้วไม่ใช่ Emergency คุณก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานเอานะครับว่า คุณจะเดินยังไงต่อดี และตัวเลือกที่ 3 คือไม่เอาเลยครับ แต่เวลาพวกคุณเจออีเวนต์นี้กัน ผมว่าพวกคุณก็น่าจะเลือกอะไรอันหนึ่งอยู่แล้วนะ ยกเว้นแต่ว่าคุณไม่เจออีเวนต์นี้จริง ๆ ซึ่งมันมีโอกาส ไม่ก็อยากลองเล่นแบบไม่ใช้ 2 ชิ้นนี้ดู ซึ่งหากคุณไม่เจออีเวนต์นี้จริง ๆ ก็เล่นตามปกติได้เลยครับ ถึงผมจะบอกว่า Node นี้มีความสำคัญมากต่อการเดิน Node ในอนาคต แต่ไม่ได้แปลว่า หากไม่เจออีเวนต์นี้แล้วจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ คุณก็ยังเล่นได้ตามปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่าผลประโยชน์บางอย่างจะหายไปเท่านั้นเอง คือมันก็ไม่ใช่ผลประโยชน์เล็กๆก็จริง แต่เชื่อผมเถอะ มันยังเล่นต่อแบบปกติได้จริงๆครับ และก็จะมี Encounter หนึ่งที่น่าพูดถึงอีกหนึ่ง Node ครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน footage นี้ ผมเลยต้องอัดเพิ่ม คือ Event After the Story End โดยอีเวนต์นี้ก็จะมีตัวเลือก 3 ตัว ซึ่งตัวที่ 3 คือไม่เอาทั้งคู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะพูดแค่ 2 ก็พอนะ 1. รับจิ๊กซอว์ Linger Home Dust 1 อัน โดย Home Dust นั้น หากเราทิ้งจิ๊กซอว์นี้ไป มันจะกลับมาหาเราในชั้นถัดไปครับ และเป็น Rarity ระดับ 3 ซะด้วยนะ แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ประเด็นหลักคือตัวเลือกที่ 2 ครับ 2. รับจิ๊กซอว์ Linger Cheryl and Sprout 2 อัน หรือเรามักจะเรียกมันว่าต้นไม้ โดยจิ๊กซอว์นี้หากเราขึ้นชั้นถัดไป จิ๊กซอว์นี้มันจะทวีคูณตัวเองครับ ซึ่งจิ๊กซอว์ประเภท Linger จะเน้นผสมกันเพื่อรับ relic แต่ว่าหากเราเจออีเวนต์นี้แล้วเลือกตัวเลือกนี้มา และเก็บมันไว้ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ไปจนถึงชั้นที่ 5 จิ๊กซอว์ต้นไม้นี้จะทวีคูณกลายเป็นทั้งหมด 32 ต้น รวมๆแล้วเราก็จะได้ relic จากจิ๊กซอว์นี้ 16 ชิ้นครับ แต่ปัญหาของมันคือ ถ้าคุณไม่คิดที่จะผสมมันเลย และแบกต้นไม้ทั้งหมดนี้ไปให้ถึงชั้นที่ 5 คุณคิดว่าคุณแบกมันทั้งหมดไหวจริงดิ คือแต่ละต้นหนัก 2 ถ้ามี 32 ต้น ก็หนัก 64 แล้วนะ หากไม่มี relic บวก toy limit เยอะๆ ผมว่าคุณแบกมันไม่ไหวแน่ๆ ทั้งหมดเนี่ย นี่ยังไม่นับว่าต้องแบก plant อีกนะ ผมว่าคุณต้องมีแอบผสมระหว่างทาง ไม่ก็เอาไปทิ้งบ้างแหละ แต่จิ๊กซอว์ต้นไม้ก็สามารถหาได้นอกจากอีเวนต์นี้นะครับ คือมันหาได้ตามการเล่นปกติเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือ drop ตาม combat แค่ว่าหากอยากปั๊ม relic เพิ่มเติม ส่วนใหญ่ก็มักจะหาอีเวนต์นี้ให้เจอตั้งแต่ชั้นที่ 1 กันครับ คือเอาจริงปะไอ้ต้นจิ๊กซอว์ต้นไม้มันไม่ได้เป็นจิ๊กซอว์พิเศษขนาดนั้นน่ะ สำหรับผมอีเวนต์นี้มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับ คือเจอก็ดี แต่ไม่เจอก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็แค่แนะนำเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากปั๊ม relic ให้มากกว่าเดิมครับ เอาละครับ ผมนอกเรื่องไปเยอะมากเลยนะเนี่ย คือสคริปต์ตอนนี้กูอยู่หน้าที่มันจะขึ้นหน้าที่ 6 แล้ว แต่กูยังอยู่ชั้นที่ 1 อยู่เลย แต่จบช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเนื้อหามันจะเร็วขึ้นแล้วแหละ เพราะผมพูดขยายความไปเยอะแล้ว จริงๆชั้นที่ 1 มันก็จบแล้วนะครับ เพราะผมก็เดินไปข้างล่างไม่ได้อยู่แล้ว จะให้ refresh ร้านค้าทิ้งเพื่อหา node Emer มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เพราะถ้าเรามี ingot เยอะ ร้านค้าจะสำคัญกว่า Emer นะครับ คือต่อให้ ingot ผมมีแค่ 8 ผมก็ยังเลือกร้านค้ามากกว่า Emer เลย เพราะอยากได้ตัว Recruit Operator ต่อมาก็ชั้นที่ 2 ครับสำหรับ Prophecy นี้ ต่อให้ไม่ไป Ending 2 ผมก็เลือกตัวเลือกที่ 1 อยู่ดี เพราะมันให้ Linger Rarity 4 มา 2 อันเลยนะ ถ้าเราไม่นำมาผสมกันเองเพื่อไป Ending 2 เราก็เอามันไปผสมกับชิ้นอื่น เพื่อทำ relic ได้นะครับ และก็ผมเลือกที่จะไปเส้นทางด้านบน เพราะมันมีตัวเลือกให้เดินเยอะกว่าด้านล่าง โดยผมจะ refresh scout ทิ้งไปเลย เพราะตอนนี้มันยังไม่จำเป็น คือต่อให้ refresh node ข้างล่าง แล้วมันเป็น Emer ที่มีเสาให้ตีก็ตาม หลังจากตีด่านนั้นเสร็จ ผมก็เดินขึ้นไปข้างบนต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะ plan ยังไงมันก็ไม่พอ และก็ตามนั้นครับ refresh มาเป็น Emer จากผลของ Talon of Hatred และด่าน Clear the Cloud ก็มีเสาให้ตีเก็บ plan แปลว่าผมยัง refresh หา Emer ต่อไปได้ คือจริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทุกด่านในชั้นที่ 2 จะมีเสาอย่างต่ำหนึ่งต้น ยกเว้นแค่ด่าน Temporary Patch Up แบบปกติมั้งนะ ที่จะไม่มีเสา แต่แบบ Emer มีเสานะทำให้การเดิน refresh หา Emer ในชั้นที่ 2 จะง่ายพอสมควรครับ ต่อมาตรงนี้ผมแนะนำให้ไปข้างล่างนะครับ เพราะ node นี้เป็น node Emer อยู่แล้วทำให้ไม่ต้องใช้ plan ในการ refresh เอาละครับ ตรงนี้จะมีทางเลือก 2 ทาง คือเดินไปข้างบนแบบไม่ refresh เพราะถ้า refresh ไปเราจะเดินขึ้นไปไม่ได้ เพราะ plan เราไม่พอเดินข้าม หรือจะเข้า Fount to Truth เลย โดยด่านข้างบนจะมีเสาให้ตีหนึ่งเสาแน่นอนด้วย โดยผมก็เลือกที่จะไม่สนอ่ะ เข้า Fount to Truth เลย ที่ผมพูดขึ้นมา เพราะถ้าขึ้นไปสู้ก็จะได้ตั๋วคลาสและเลเวลจะ up พอดี แต่ผมมองว่าผมเก็บ plan ไว้เล่นชั้นที่ 3 จะดีกว่าครับ สำหรับชั้นที่ 3 ผมเลือกเดินไปตรงกลาง โดยไม่ refresh ครับ เพราะด่าน Bloodline Debate จะมีเสาให้ตีถึง 2 ต้น และผมอยากประหยัด plant ไว้เล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าผม refresh ไป แล้วเจอด่านที่ไม่มีเสาให้ตี มันจะเริ่มเดินยากแล้ว เพราะ plant ตอนนี้ผมมีแค่ 2 เองนะ คือสำหรับผมมันไม่จำเป็นต้อง refresh node ทุกครั้งก็ได้ครับ ดู plant ที่มี และความคุ้มค่าของด่านประกอบกันไปด้วยจะดีกว่า และตรงนี้ผมก็โดนจนได้ครับ refresh ไปแล้วไม่เป็น Emer ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยเพราะฉะนั้นก็คิดซะว่าถ้าโดนก็นานาจิตตังแล้วกัน แต่ยังดีครับที่ด่านนี้ยังมีเสาอยู่เหมือนเคย จึงยังโอเคสำหรับผมอยู่ คืออย่างน้อยที่สุดนะ ถ้า refresh ไปแล้วไม่ใช่ Emer ขอเป็น combat ที่มีเสาให้ตีเก็บ plant ผมก็โอเคละ ตรงนี้ก็จะมี 2 ทางเลือกครับ คือขึ้นไปข้างบนและเดินต่อ โดยจะ refresh node ดีไหม ก็แล้วแต่พิจารณา หรือไปข้างล่างที่เป็น Emer ไปเลยดีกว่า ผมเลือกไปข้างล่างครับ เพราะมันเป็น Emer ที่เราต้องการเจออยู่แล้ว ถ้าขึ้นไปก็เปลือง plant อีก 2 ไม่นับว่า refresh แล้วจะเสีย plant 3นะ และเราต้องเผื่อ refresh แล้ววุ่นด้วยนะ ในขณะที่ข้างล่างรับประกัน2 Emer หากผมจะเดินในลักษณะนี้ ผมก็จะเสียแค่2 plant ในการเดินข้าม และอาจจะได้ใช้ประโยชน์จาก node scout อีกด้วย หากมีโอเปอเรเตอร์ที่อยากเรียกขึ้น E2 คือผมไม่ได้มองแค่ว่าต่อยแต่ Emer หา relic ขนาดนั้นนะ เรื่อง Elite 2 Operator ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับ และใช่ครับ ผมลืมไปว่า ผมเล่น squad 5 ดาว E2 ทันทีนี่หว่า แล้วกูต้องการ scout ไปทำไมวะ ตอนนั้นแบบลืมจริงจังเลยนะเว้ย คือตอนแรกเนี่ย ผมกะจะหยิบ 6 ดาว แล้วเอาเข้า scout เพื่อ E2 ไง แต่ผมเผลอหยิบ 5 ดาวซะงั้นว่า แต่โชคดีครับ ที่เรา refresh scout ด่านนี้กลายเป็นด่าน Bloodline Debate อีกแล้ว ถึงมันจะไม่ใช่ Emer ก็เถอะนะ แต่มันก็ดีกว่า node scout ในจังหวะเมื่อกี้แล้วกัน ในเมื่อได้ plant มา 2 แล้ว ก็เดินขึ้น Emer ข้างบนต่อได้เลย ชั้นที่ 4 ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดครับ เพราะการเดินในช่วงชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 จะคล้ายๆกัน หลักๆ ถ้าอยาก refresh ได้เยอะขึ้น เดินให้เยอะขึ้น ก็จำคำว่า ด่านไหนมีเสาให้ตีเยอะ โดยชั้นที่ 4 ณ ปัจจุบันของ Global จะมีด่านที่มีเสาตั้งแต่ 2 ต้นขึ้นไปอยู่ 2 ด่าน ก็ชั่งน้ำหนักเอาครับว่า ถ้าเจอด่านเหล่านี้ที่ไม่ใช่ Emer จะ refresh เพื่อลองเปลี่ยนเป็น Emer หรือจะเล่นไปเลยเพื่อเอา plant เพิ่มครับ โดยในชั้นที่ 4 จะมี node ร้านค้าด้วย ซึ่งณตอนนี้ผมจะให้ความสำคัญกับการเดินไปร้านค้ามากกว่า เพราะผมมี ingot ค่อนข้างเยอะครับ และผมเองก็มี plan เยอะพอในการเดินไป Possibility และเดินลงมาร้านค้าอีกด้วย ผมจึงแวะเข้า Possibility ก่อน เพื่อหาทรัพยากรเพิ่มเติมครับ ไหนๆเราก็มาถึง Possibility แล้ว งั้นผมขอพูดถึง Trick Scout หรือ Portal ไป Possibility กันเล็กน้อยก็แล้วกันครับ โดยผมเคยพูดไปแล้วครับในคลิปไกด์ IS5 หากเราส่ง Operator ไป Scout หรือเอาไปให้ประตูกิน พอขึ้นชั้นถัดไป Operator คนนั้นจะกลับมาพร้อม E2 ได้รับ Jigsaw Plan และได้รับ2 Hope เป็นรางวัลครับ แต่หากเราเข้า Possibility Operator ที่ถูกส่งไป Scout หรือถูกประตูกิน จะกลับมาพร้อม E2 และรางวัลทันที เพราะ Possibility นับเป็นการเดินขึ้นชั้นพิเศษ แต่ถ้าส่งไป Scout หรือโดนประตูสูบใน Possibility แล้วกลับมาชั้นปกติ อันนี้ทำไม่ได้นะ และก็ชั้นที่ 5 แล้วครับ ชั้นสุดท้ายนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คือผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะจบลงตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะผมพูดในสิ่งที่อยากจะเสนอไปหมดแล้ว คือผมคิดว่าถ้าคุณเข้าใจรูปแบบการเดินของผมในชั้นที่ 1-4 ก็จะสรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้ครับ คือเดินด่านที่เป็น Emer ให้มากที่สุดด้วยการ refresh และถ้าด่านไหนมี plan เยอะ แต่ไม่ใช่ด่าน Emer ก็อาจจะให้ความสำคัญกับด่านนั้นมากกว่าครับ และ node อื่นๆบางครั้งก็อาจจะมีความสำคัญมากกว่า Emer บางสถานการณ์ครับ อย่าง safe house ถ้าคุณอยากจะวัดดวงรีบขึ้น E2 อยากรีบจบยุคสมัย หรืออยากหา plan เพิ่ม บางทีก็อาจจะมีเดินไปบ้างเหมือนกัน หรือ node Scout ถ้ามี possibility ให้เล่น trick ที่เคยพูดไปก่อนหน้า หรือเข้า Scout แล้วก็กำลังจะขึ้นชั้นใหม่พอดี ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ โดยเฉพาะชั้นแรก ๆ ที่อยากรีบดันตัวแบกให้ขึ้น E2 Scout ก็เป็น node ที่ดีมากเช่นกัน Node Rogue Trader ผมให้ความสำคัญกับมันมากนะครับ โดยเฉพาะตอนที่มี ingot เยอะ เพราะจะมีทางเลือกในการซื้อ relic เยอะกว่า และก็มีโอเปอเรเตอร์ให้ recruit ด้วย ถึงมันจะสุ่มคลาสก็เถอะนะ Node Wish Fulfill ก็แล้วแต่ครับอันนี้ ยังไง node นี้มันก็drop relic อยู่แล้ว แต่ถ้าคิดว่าโอเปอเรเตอร์ยังไม่พร้อม ก็อาจจะ refresh ให้กลายเป็น combat ครับ Node Encounter หากผมเจออีเวนต์ Fated Encounter ไปแล้ว ช่วงชั้นที่ 1-3 ผม refresh ทิ้งแทบทั้งหมดเลยครับ แต่ Encounter ในชั้นที่ 4-6 ผมอาจจะเข้าไปเลย เพราะ Encounter ในช่วงชั้นที่ 4-6 มีโอกาสได้ทรัพยากรมากกว่า Emer อีกครับ แต่มันก็ดวงอะนะ ส่วน Node ที่เหลืออย่าง Downtime Recreation Face Off Lost and Found ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับการเดินของผมขนาดนั้นนะ ผมเลยจะไม่ค่อยกล่าวถึงเท่าไหร่ อย่าง Lost and Found ถ้าไม่ได้จะไป Ending 3ผมก็แทบจะไม่เข้าและ refresh ทิ้งเลยนะ หรือ Face Off บางทีอาจจะเข้าบ้างครับนานๆที เพราะถ้าเล่น Face Off แบบยากสุดผ่าน relic ที่ให้ก็เป็นระดับ super rare แต่สำหรับผมคือถ้ามีโอกาสก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับ คือไม่ใช่อะไรหรอก Face Off ไม่ชอบอยู่ตำแหน่งที่แบบเดิน node ได้ไม่เยอะอะ ส่วน Downtime Recreation หรือ node พนัน จริงๆ node นี้ใน IS5 มันไม่แย่นะ อาจจะดีกว่า Emer ด้วยซ้ำแต่ผมก็แค่ไม่เข้าเฉยๆ แค่นั้นเลย ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษจริงๆ คืออันนี้ไม่คือส่วนตัวแหละ <laughs> คือกูส่วนตัวกับ node พนันเว้ย และก็จะมีเสริมนิดนึง คือยุคสมัย Catastrophe ครับ คือยุคนี้จะทำให้เกิดเสามากขึ้น และเสาจะบวก HP มากขึ้นด้วย ยุคสมัยนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ ข้อดีคือถ้าเราเคลียร์เสาได้หมด ก็จะได้ plan มากขึ้น แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ ก็จะเป็นพื้น damage ธาตุให้เราวาง unit ได้ยากขึ้น และ HP มันดันเยอะขึ้นด้วย ก็ถ้ามีตัวเคลียร์คือกำไร ถ้าไม่มีตัวเคลียร์คือบรรลัยครับ สุดท้ายนี้ครับ ถึงผมจะพูดมาขนาดนี้ และดูเหมือนผมจะเน้นเข้า node Emergency มาก แต่ผมก็ไม่ได้เอะอะ refresh เป็น Emer ขนาดนั้นครับ เพราะบางครั้ง node บาง node จะมีผลต่อการเล่นมากกว่า หรือจริงๆแล้วผลลัพธ์อาจจะเท่ากัน หรือน้อยกว่าด้วยซ้ำแต่การเดิน node แบบไหนก็ตามที่เราเลือกเดิน เราก็แค่สบายใจมากกว่าเท่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นการเดิน node มันไม่มีวิธีเดินที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ คือแค่กดเริ่ม run มา node ที่เจอมันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ ถ้าอยากเน้นเดินเยอะก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานเอาละครับ ว่าจะเดินยังไงให้เยอะที่สุดดี ก็ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็คิดซะว่าพวกคุณมานั่งฟังผมบ่น yapping อะไรไม่รู้กันแล้วกันครับ คือคลิปนี้เนี่ย ผมทำมาเพราะผมแค่อยากจะลองทำดูล้วนๆเลย แต่ผมก็แอบหวังนะครับว่า คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเดิน node ยังไงดี หรือเป็นผู้เล่นใหม่ในโหมดนี้ที่อยากลองดูวิธีเดิน หรือแนวคิดในการเดินของผมนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะ ผมก็เป็นแค่คนสติเลอะเลือนที่มานั่ง yap อะไรไม่รู้จริงๆนั่นแหละ ก็จบกันจริงๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมว่าผมพลาดมาพอสมควรแล้ว สำหรับคลิป trick ใน IS5 ผมบอกล่วงหน้าเลยนะ ว่าทำใจไว้เลยครับว่าอาจจะเท เพราะเอาเข้าจริงคลิปนี้ก็จัดว่ามาเป็น trick ซะเยอะเหมือนกันนะ จะให้ทำมาใหม่มันก็ยังไงอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ